แล้วก็ ต่อกันเลย ฮ้าวได้ไง รังแก Blight Lord แบบนี้ได้ยังไงมันเกิดขึ้นไม่ได้ สวัสดีครับผมโซขบวันนี้ผมก็จะมาแสดงวิธีการสังหาร Blight Lord แบบง่ายหรือเป็น How to ก็ได้ครับผมเผื่อว่าจะมีใครติด Boss ตัวนี้มันก็เป็น Boss ที่ถ้าเกิดช่วงแรกที่เราไม่ได้ set Recive กับ Spirit ที่มันดีพอหรือเหมาะกับเรา มันก็ฆ่าค่อนข้างยากมากอยู่เหมือนกันเล่นถ้าเหนื่อยเลยตอนแรกแต่หลังจากที่เราได้ลองสังหารมาเป็นเวลาอย่างยาวนาน แน่นอนว่า Blight Lord ก็เป็นตัวหนึ่งที่ฆ่าค่อนข้างง่ายสำหรับ Spirit ที่ผมใช้ก็จะมีอันนี้ครับผมอันนี้เซตแรก แต่ถ้าไม่ตายผมจะเป็นอันนี้สองอันเพราะว่าบางทีผมเปลี่ยนสับไปสับมาแล้ว ผมกดท่าไม้ตายไม่ทันมันเสียจังหวะผมก็เลยใช้เป็นนี้สองอันเลยอันนี้ก็แน่นอนเซอร์กริดกับฟอลโล่อันนี้ส่วนใหญ่หลายๆคนก็ใช้กันเกือบทุกคนเพราะว่ามัน boost damage ค่อนข้างง่ายแล้วก็ได้ฮิวเลือดค่อนข้างเยอะฟอร์ซาเคนอันนี้ความจริงผมจะเป็นอีกเซตหนึ่งนะตอนแรกตอนที่ผมก่อนใช้แมทไนท์ก่อนใช้แมทไนท์ผมจะใช้เป็นสองพิษสองพิษนี่มันทำให้ขึ้น เอส พี เกรดขึ้นค่อนข้างไวมากอยู่แต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนมานิดนึงแต่ถ้าเกิดใครไม่ถนัดเป็นของตัวแมทไนท์ก็มาเปลี่ยนเป็นสองพิษก็ได้ใช้ดีเหมือนกันแต่ผมว่ามันช้าไปหน่อยนึงผมใช้แค่พิษเดียวแล้วก็เป็นอันนี้เลย Receive อันนี้ผมเน้นเป็นป้องกันเนาะเน้น safe safe เอาจริง safe safe สบายสุดละ damage มันหายไปเยอะไหมมันก็ประมาณประมาณนึงแต่ว่าทำให้เราสามารถผ่าน Boss ได้ง่ายขึ้นมากกว่าเยอะเลยอันนี้ค่อนข้างโอเคครับผมของเซตนี้มันก็จะเน้นฮิวเร็วมี เอส พี ไวได้เด้งเลือดแล้วก็อึดอึดถึกทนมากถ้าให้อึดกว่านี้ต้องใส่ตัวนี้แต่ว่าอันนี้เพิ่มมาไม่เยอะละสองชิ้นนี้นี่อือหือเสียชีวิตไปเยอะละ โอเคครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปลองกับ Blight Lord กันเลย ไปช่วย White Princess กันเถอะ จะใช้อันไหนก่อนก็ได้ครับผม อันนี้ผมใช้นี้ก่อนละ เดี๋ยวตอนแปลงร่างผมค่อย boost damage พยายามอยู่ตรงกลางก็พอครับผม พอลูกน้องมันเข้ามาปุ๊บพยายามจะท่าไม้ตายได้ ให้ลูกท่าไม้ตายมันโดนลูกน้องไปด้วยจะดีมาก อันนี้ผมเป็นธรรมดาเนาะเป็น normal ผมยังไม่ได้ไป เอ็น จี ถ้าไป เอ็น จี ก็จะ advance ขึ้นมาอีกนิดนึง ลูกเยอะไม่สนใจ พยายามอยู่แค่ตรงกลางก็พอครับ ชู พรุอ่าถ้าเกิดจะตรงจังหวะพอดีก็จะโดนลูกด้วยเมื่อกี้ไม่ตรงจังหวะ ลูกก็จะมีเยอะเหมือนกันครับตอนหลังจะมีสี่ตัว ถ้าเกิดเราปล่อยไว้เยอะก็ลำบาก เนี่ย ลูกจะฆ่าทิ้งก็ได้แต่ผมว่ามันอยู่ตรงกลางเราก็ได้ฮิวได้อะไรอยู่แล้วด้วยก็โอเคอยู่ จังหวะที่มันโดนท่าไม้ตายเราใช้ค่อนข้างบ่อยดังนั้นก็มีโอกาสที่มันจะว่าท่าไม้ตายแล้วค่อนข้างเยอะ อีกทีเดียวจื้อ โอเค easy easy เดี๋ยวนี้ผมไปอีกอันนึง ชุบอันนี้แดดไปแดดมาก็พออยู่ ฟึบ ฟึบ โป๊ะ ปึก ชิบ ผมว่าถ้าเกิดพยายามอยู่ตรงกลางแล้วก็พยายามใช้ท่าไม้ตายให้มันโดนลูกหรือไม่ก็อาจจะ ถ้า safe safe วันนี้เคลียร์ลูกก็ได้แต่ผมว่าผมเคลียร์ลูกว่าแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเรานั่งเคลียร์ลูกเนี่ยมัน เรียกว่าไงดี มันไม่ค่อยทันเท่าไหร่อ่ะลูกค่อนข้างเกิดไวมากตอนหลังยิ่งถ้าเกิดเป็น เอ็น จี หนึ่ง เอ็น จี สอง นี่เกิดโคตรไวจน ฆ่า Boss ง่ายกว่า วิธีนี้ก็ใช้ได้ทั้ง เอ็น จี ธรรมดาครับผมผมว่า Blight Lord ก็เป็นตัวหนึ่งที่ถ้ารู้วิธีฆ่าที่สบายๆแล้วเราก็ safe พอสมควร ถ้าโจมตีโหดของ Blight Lord มีไหมมีแต่ว่ามันจะอยู่ที่ เอ็น จี มากกว่า อันนี้เมื่อกี้ก็ดู same same safe safe แต่เป็น เอ็น จี นี่ หืดขึ้นคอเลย ฮ้าว แน่นอนว่า เอ็น จี สองผมก็ใช้เซตนี้ จะต่างจากเดิมไปนิดนึง แต่แน่นอนว่าเน้นอึดถึกทน speed เร็วแล้วก็เพิ่มเด้งเลือด อันนี้ผมใช้ตอนดำน้ำก็เอามาด้วย <laughs> อันนี้ผมดีผมอยากได้เป็น Spirit เพิ่มมาสักหน่อยหนึ่งก็เลยเอามาเพิ่ม แต่ เอ็น จี บวกนี่ยอมแล้วว่า หืดขึ้นคอเหลือเกิน ไหนๆใช้ เอ็น จี ใช้เป็นตัวนี้แล้วกัน ชึบ Spirit ผมใช้เซตนี้ แต่คงไม่เปลี่ยนอะเซตนี้ผมก็โอเค ปกติผมชอบใช้เซตนี้พอสมควร ร่างหอกโจมตีไกลอยู่ แต่ช่วงหลังก็ไม่ได้ใช้ใช้แต่แมสไนท์ <laughs> พอแมสไนท์มันสะใจสุดแล้วตอนหลังอะ เฮ้ยเดี๋ยวเวลาไปเหนื่อยกันละไป เมื่อกี้อันแรกเป็น easy นะครับผมเป็นธรรมดา อันเนี้ยไม่ easy ละ <laughs> จิ๊บเป้ง ลงมาหน่อยนึง อื้อหือ ชึบ ชึบ ไม่โดน เยี่ยม โดนพอดี โพ โบะ พอเราได้มีคิวของทีละทีละทีละสองทีละสองมารัวๆนี้ มันทำให้เรา save คิวตัวเองไปค่อนข้างเยอะเลย ไม่โดน ผมมาอยู่ตรงกลางมันมีโอกาสโดนท่าต่างๆค่อนข้างน้อย ถ้าถามว่าผมสนใจท่าของ Boss ไหมตอนแรกๆผมไม่สนเลยนะ ปล่อยเลยแหละเพราะพยายามอยู่แค่โซนเนี้ย โซนมือของ Boss พอดีแล้วกระโดดไปกระโดดมา ถ้าเกิดมีจังหวะที่จะมีท่าถ้าเป็นท่ากวาด ถ้าเรากด อาร์ ที กันทันก็โอเคอยู่ ถ้าไม่ทันก็ เดี๋ยวได้เลือดคืนจาก Boss มา อันนี้แดดไปแดดมาหลบ ท่าใหญ่ แล้วก็ ต่อกันเลย ของนี้ถ้าเกิดเราเก็บท่าไม้ตายเมื่อกี้ไว้เยอะๆมันก็สบายอยู่ หนัก เริ่มหนัก <laughs> โอ้ นี่ขนาดเน้นป้องกันมานะเนี่ย โปร อือหือ ไม่โดน ไม่โดน เยี่ยม อันนี้ เอ็น จี สอง ครับผม มันก็จะเดเมจเถื่อนนิดหน่อย แต่แล้วก็เรียบร้อย เสร็จสิ้นภารกิจ นี่คือ how to การฆ่า Blight Lord ที่ค่อนข้าง easy ที่สุดละ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ